สวัสดีค่ะ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 4 แล้วนะคะ วันนี้เราจะสอนวิธีการปรับขนาดไฟล์ภาพให้ตรงตามที่เขากำหนดค่ะ โดยที่เขาบอกว่ารูปถ่ายต้องอยู่ที่ 10-15 KB ส่วนบัตรประชาชนอยู่ที่ 60-100 KB เราจะมาเริ่มวิธีการปรับไฟล์โดยโปรแกรม PicDiet ตัวนี้เลยค่ะ สามารถทำได้ทั้งในมือถือและในคอมของเราก็ได้ค่ะ เมื่อเราอยู่หน้า PicDiet แล้วนะคะ เรามาดูตรงนี้ค่ะ ตรงนี้จะเป็นการที่เราจะแนบรูปภาพของเราเพื่อทำการปรับขนาดไฟล์ภาพค่ะ โดยรูปถ่ายพื้นหลังสีขาวที่เขากำหนดไว้นะคะ ให้อยู่ที่ 10-15 KB เราก็จะมาปรับตรงขนาดเปอร์เซ็นต์มันก่อนนะคะ ตรงนี้ค่ะ เลื่อนดูก่อนค่ะ สักประมาณ 49% แล้วเราก็ค่อยมาเลือกรูปภาพของเราค่ะ กดเข้าไปเลยค่ะ แนบรูปเสร็จแล้วนะคะ เราก็เลื่อนขึ้นมาค่ะ เลื่อนขึ้น นี่ตรงซ้ายมือจะเป็นขนาดไฟล์หลังปรับนะคะ มันยังเกิน 15 KB อยู่ใช่ไหม เราก็ทำการปรับไฟล์ภาพใหม่อีกครั้งค่ะ ตรงนี้เลยค่ะ กดตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็มาปรับตรงเปอร์เซ็นต์อีกครั้งหนึ่งให้มันต่ำลงนะคะ แล้วก็มาเลือกรูปภาพอีกครั้งหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วเราก็เลื่อนดูค่ะ ทีนี้ได้แล้วนะคะ 14 KB นะคะ ไม่เกิน 15 KB ได้แล้ว เราก็ทำการดาวน์โหลดเลยค่ะ เพื่อที่จะได้แนบไฟล์รูปภาพให้ถูกต้องตามที่เขากำหนดนะคะ เรียบร้อยค่ะ สำหรับท่านใดที่ต้องการจะปรับขนาดไฟล์ภาพนะคะ สามารถทำตามขั้นตอนที่เราสอนได้เลยนะคะ ทำได้ด้วยตนเองง่ายๆ ผ่านโปรแกรม PicDiet นี้ได้เลยค่ะ